ที่หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมฉันถึงโดนแฮ็กทำไมฉันถึงโดนแบบเอาไปกดซื้อของต่างๆ คอลเซ็นเตอร์ไหม
อุ้ยนี่ก็มีผลนะ SMS หลอกลวงไหม
ฮะ
ที่จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องเหล่านี้เลยเป็นเรื่องของคนชอบช้อปปิ้งนั่นเองค่ะ
ครับ ก็ต้องบอกครับว่าทางด้านของ 01212 ETDA ครับซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้กระทรวงดิจิทัลเนี่ยเขารับเรื่องร้องเรียนช่วงตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน 2565 ปรากฏว่ามีเรื่องร้องเรียนถึง 59,000 เรื่อง เพิ่มขึ้นจากปี 2564 ถึง 5,000 เรื่องครับจากเดิมเนี่ยประมาณสัก 54,000 เรื่องเท่านั้น
อืม
ข้อมูลของ ETDA เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องที่ร้องเรียนมากที่สุด นั่นก็คือปัญหาบนแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซหรือช่องทางอีคอมเมิร์ซต่างๆ
อืม
ซื้อของบนโลกออนไลน์เนี่ยแหละ
ค่ะ
รองลงมาครับนั่นก็คือเรื่องของการหลอกลวงคอลเซ็นเตอร์เว็บโป๊และเว็บพนันครับ
หลายคนบอกว่าเคยเห็นผ่านตาเหมือนกันแต่อย่าไปกดนะอันตรายมากๆแล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะในประเทศไทยเพราะว่าล่าสุดนะคะทาง
ครับ
FBI ของสหรัฐเนี่ยเขาก็ออกมาเตือนประชาชนของเขาเหมือนกันว่าระวังนะอย่าไปคลิกมั่วโดยเฉพาะเว็บไซต์ที่เวลาที่เราไป search ในเว็บ Search Engine ต่างๆเนี่ยอย่างเช่น
ครับ
Google ถ้าสมมติว่าเราอยากจะซื้ออะไรบางอย่างรองเท้าสีแดงพอมันเด้งขึ้นมาเป็นเว็บแรกเนี่ยอันนี้เขาก็ทำสำรวจมาเหมือนกันว่าไอ้เว็บที่มันเด้งข้างบนข้างบนเนี่ยส่วนมากเราจะไปกดเว็บไซต์เหล่านั้นแหละ
ครับและที่น่ากลัวกว่านั้นครับสำหรับใครที่ดูหนังเถื่อนเลยนะเวลาเราเห็นโฆษณาแบบเว็บไซต์ Shopee Lazada เนี่ยบางทีครับเวลาเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นช็อปใช้ศูนย์ก็ได้จากเดิมเนี่ย
อื ม
SHOP ใช่ไหมครับเขาอาจจะสะกดว่า
อ่า
SH0P ก็ได้อันนี้เนี่ยแหละครับเป็นช่องทางที่ทำให้เขาเนี่ยถูกหลอกลวงเพราะก่อนหน้านี้ปีที่แล้วเนี่ยปัญหาของ
อ่า
Shopee หลายคนก็บอกว่าเอ้ยทำไมฉันถึงโดนแฮ็กทำไมฉันถึงโดนแบบเอาไปกดซื้อของต่างๆเสียหายไปเป็นแสนอันนี้แหละครับก็เป็นหนึ่งในช่องทางที่คนร้ายจะมาหลอกเอาข้อมูลของเรานั่นเอง
อืม อืม ใช่กลของเขานะคะทาง FBI บอกว่าอาชญากรไซเบอร์เหล่านี้เนี่ยเขาจะทำเป็นการไปซื้อ ad ให้มันเด้งมาเป็นคนแรกคน2ลิงก์ที่3ลิงก์ที่4แต่ว่าชื่อลิงก์เนี่ยจะใกล้กันอย่างที่น้องตาบอกไว้อย่าง
ครับ
Shopee ปกติมันสะกดไงนะ
SHOP
SHOP แต่ว่าอันนี้เขาจะใช้เลข0แทน
SH0P
ใช่ไหมซึ่งมันใกล้เคียงกันมากๆซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะเติมตัวอักษรอะไรไปตรงท้ายเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเข้าเว็บไซต์ต่างๆการป้องกันตัวของเราเนี่ยให้พิมพ์ www. เว็บไซต์เหล่านั้นไปเลยไม่ต้องไปพิมพ์ในเว็บ
ครับ
Search Engine เพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็เป็นเว็บผีอย่างที่น้องตาบอกเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นช่องโหว่ของโลกออนไลน์นะครับก็ระมัดระวังตัวกันด้วย